โดยหลังจากที่โลกออนไลน์ก็มีการเผยแพร่คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นการสนทนากันนะคะระหว่างบอสพอลเนี่ยแหละค่ะกับ นักการเมืองท่านหนึ่งนะคะโดยขอให้ช่วยเคลียร์เรื่องคดีให้แลกกับเงินจำนวนหนึ่งซึ่งสังคมได้มีการพุ่งเป้าว่าเจ้าของคลิปเสียงนะคะเอ๊จะเป็นคุณสามารถเจนชัยจิตรวนิชรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่านะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามไปนะคะว่าเป็นเจ้าของเสียงดังกล่าวหรือไม่นายสามารถก็ได้ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่เป็นเสียงของตัวเองค่ะแล้วก็ถ้าใครมาพาดพิงหรือว่ากล่าวหาตนก็จะดำเนินการทางกฎหมายทันทีพร้อมย้ำว่าตอนนี้นะคะตนอยู่ต่างประเทศหากสื่อช่องใดต้องการที่จะสัมภาษณ์หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมก็รอให้ตนเนี่ยเดินทางกลับมาถึงที่ไทยก่อนอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวถามว่ารู้จักกับนายวรัตพลนะคะหรือว่าบอสพอลหรือไม่รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามและก็ย้อนกลับมาถามว่าเคยเห็นรูปตนถ่ายคู่กับบอสพอลหรือไม่ก่อนที่จะวางสายไปค่ะ
อืม เออเท่ากับว่าคุณสามารถที่เมื่อวานเนี่ยทางสื่อโซเชียลเขาก็เอ๊ะเสียงคล้ายๆคุณสามารถเนาะเออนักข่าวเออนักข่าวก็เลยต้องโทรไปถามแต่ท่านก็บอกว่าท่านอยู่ต่างประเทศ
ค่ะใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
ขอคุยแป๊บเดียวนะฮะก็ปฏิเสธในเบื้องต้นก็บอกว่าไม่ใช่เสียงของตนเองนะครับ